好，我们来，开。 ลรอไม่มีการตรวจตาความจริงที่เร้รับมอหมายจากการทารของทานให้มาตรวจติดตามให้กาแนะนำในเรื่องของการมีน้อยู่ใที่ปฏิบีนะครับตแทนนายกบาลำนการประดลกไมที่ประดุลัก เรียนนั่นตกลงหมวทีตกลงรอสัปดาน์ถ้าเราพูดการประปามยาเสพติดกับกองคาณัติและวดานหกสิ่งที่ผ่านมาหลังจากที่สร้าบการโครงการครับในวันที่สิบมิถุนาปีหกปีนี้ครับก็มีการเปิดโครงการกับที่วัดธรรมสุชาติบาลีหลวงพ่อการครับตัวเนสเซนต์โครงการ กองทุนนายกอปตนายกเทศบาลเมืองเก่าสถารับส่งครับมาด้วยกันนะครับทั้งหมดก็ร่วมกันสังพักข้อมูลใดในพื้นที่นะครับก็มีการตั้งรอนร่วมเครือข่ายตลอดมาครับมีการตอบแบบตอบ25คนครับตั้งแต่อายุ13ถึง6กสิบหครับผลการปฏิบัติที่ผ่านมาครับในหลายรอบไปถึงเดือนนะครับสิบยี่สิบนะครับทั้งหมดตรวจได้ ได้ข้อมูลจากทางสำนักง,งานข้อมูลสถาปัตยกรรมที่รับผิดชอบพื้นที่ว่ามีปุ่มนะครับก็จะมีแรงงานทั้งในพื้นที่แล้วก็นอกพื้นที่ในลางไหลเข้มา,ามาทํางานอยู่นะความเป็นมลทิศหรือว่ารวมอยู่ด้วยนะครับถามคนว่าเป็นประชากรที่รวมประชากรแถวนี่อยเพื่อให้รวมในระดาบไหนไม่ได้รวมโต๊ะ ลงไปี่ไ <c ười> ่แล้วลงไปเนี go, Por, ่ยมันต้องลงในช่วงเวลาที่ต้องอยู่ถ้าเราไม่ทำ่างนี้เราจะลงที่บอกไม่ใช่องที่แย่ไปไปนายโมเปานกนพูดโน้นที่สุดหน้าท่นายนบอกว่าเอาผู้เศษมาบำบัดแล้วขึ้นะเบียน แต่ว่าผู้พาก็ดี